เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
มอบความไว้วางใจให้กับเรา เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะมอบสิ่งที่คุณรักคืนกลับไป Color Glow Thailand ผู้นำการซ่อมแซมสีภายในทุกชนิดด้วยผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคิดค้นกว่า100ผลิตภัณฑ์ เพื่อจะนำสิ่งที่คุณรักถูกมอบกลับไปในสภาพเหมือนใหม่ตามแบบที่คุณต้องการ
ท่านผู้ชมครับเมื่อในช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการ setting แล้วก็ยังไม่เรียบร้อยดีเพราะก็เกิดอาการนิดนึงก็คือคอมพิวเตอร์ของผมเกเรเรา setting ใหม่แล้วก็มีแขกรับเชิญมาอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอง RacerMate คุณตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับตั้มในอินเทอร์เน็ตใช้ชื่อว่าอะไรเมื่อก่อนนี้
ครับสวัสดีครับนี่ ใช้ชื่อว่าอภิชาติครับ
อภิชาติค่อนข้างดังเมื่อก่อน
<laughs> ครับ
ก็คือแล้วตอนนี้ก็คือมาเปิดเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าวันนั้นน้องเขาคุยเป็น10ตัวเลย
ครับ
นะครับนี่คืออย่างเป็นทางการเลย
ครับ
เป็น distributor
ครับ
นะครับแล้วพี่ถามนิดหนึ่งอย่างตัวเนี่ยตอนนี้เรา setting ไอตัว RacerMate ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พี่ถามนิดนึงเมื่อช่วงที่เราถามน้องเขามันก็คือเป็นคำถามง่ายๆแต่ตอบยาก
ครับ
ทำไมต้องซื้ออันนี้เทรนเนอร์เยอะแยะ
ก็ถ้าเกิด เราต้องการความ เสมือนจริงเหมือนออกไปปั่นถนน
อือฮึ
นะครับคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่มีเทรนเนอร์ยี่ห้อไหนเนี่ยให้ความรู้สึกได้แบบ compute trainer ตัวนี้เลยเสมือนเราไปปั่นอยู่บนถนนจริงๆ
อือฮึ
ที่มีเส้นทางขึ้นเขาลงเขา
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีเพื่อนมี คู่ต่อสู้
เดี๋ยวนะมีเพื่อนด้วยเหรอ
มีเพื่อนอยู่ในคอม
ในคอมคือเพื่อนนี่คือหมายถึงว่าขี่จะเท่ากัน
ใช่ขี่เข้ากันเขาจะขี่
คือฝีมือเท่ากัน
delay กับเราก็คือ1ถึง6วินาทีจะไม่ไปไหนถ้าเราเซตให้เขาอยู่กับเรา
อ๋อ
แล้วก็เราก็สามารถที่จะเกาะหรือดูดกันไปได้
อืม
เวลาเราดูดเขาเราก็จะเบาแรงในการปั่น
เดี๋ยวนะพี่จัดอยู่ตรงนี้นะพี่ไปดูในจอเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วตัวพี่ไปอยู่ในจอด้วยหรือเปล่า
ปั่น
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องไปดูของจริงกันแล้วแล้วตอนนี้คือเซ็ตเครื่องเป็นไงบ้างเดี๋ยวต้องถามก่อนเป็นไงเสร็จเรียบร้อยยังครับ
<laughs>
เรียบร้อยแล้วครับ
พี่ไปหาข้อมูลมาเห็นบอกว่านักกีฬาหลายๆคนก็ใช้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าการออกไปขี่ถนนจริงๆเนี่ยอย่างนักกีฬาซ้อมทีเป็น100 กิโล
อือหือ
ไม่สามารถที่จะออกไปซ้อมได้ทุกวันด้วยเกมการแข่งขันหรือการวางแผนของโค้ชเนี่ยก็ต้องใช้เทรนเนอร์ตัวเนี้ย เป็นจำลองการซ้อม
อือหือ
เหมือนการแข่งขันจริงได้ด้วยครับเส้นทางได้เลย
พี่เป็นพวกนักไตรกีฬาพี่หรือนัก จักรยานแบบข้ามประเทศเลยเป็น100 โลมีไหม
มีครับสูงสุดที่เส้นทางเนี่ยมากสุดเลยคือ300กิโล
300 กิโล
ถ้าเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราเอาเส้นทางสัก20กิโลแล้วขี่เป็นรอบสัก3รอบ แล้วก็วนกลับไปกลับมาก็ได้
อืม พี่ถามนิดนึงแล้วเห็นมี heart rate ด้วยมีวัตต์ด้วย
ครับ
อยู่ในนี้ในตัวเดียวกันเบ็ดเสร็จเลย
ใช่ครับ
เห็นบอกว่า สามารถดูได้ด้วยว่าขาข้างไหนเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ครับก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับก็คือตอนที่เราปั่นเนี่ย
ครับ
ในการปั่นจักรยานเนี่ยถ้าเกิดลงลึกไปเนี่ยจะมีการกดลูกบันไดที่ถ้าเกิดเทียบเป็นหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย
ครับ
ก็คือเลข3
ครับ
เท้าขวาเนี่ยมาที่เลข3 นาฬิกาเนี่ยก็คือ
อ่า แรงกดเริ่ม
คนขี่จักรยานก็คือจะกดปั่นตรงนั้น นะครับในจอนี้ก็แสดงด้วยว่ามุมตรงนี้เราใช้มุมที่เท่าไหร่ แล้วก็กำลังขาซ้ายขาขวาเนี่ยเราส่งไปที่ลูกบันไดหรือจักรยานเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าถ้าไม่เท่าทำยังไงก็คือปรับจูนตัวเอง
อืม สุดท้ายเนี่ยปกติรายการนี้จะไม่คุยเรื่องราคาเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นของบาดใจแต่พี่จะถามทางกลางรายการเลย
ครับ
สมมติว่า complete ไม่รวมจักรยานที่ราคาตั้งไว้
58,000 บาทครับ
58,000 บาทคือเราก็แค่หาจักรยานเป็นหนึ่งคันคันไหนก็ได้
ใช่ครับเสือภูเขาเสือหมอบไทม์ทายได้หมด
แล้วก็คอมพิวเตอร์ ได้หมด
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆคือเซ็ตล้อได้หมดเซ็ตคู่แข่งขันได้หมด
ครับ ได้ครับ
นี่มันเกมกดหรือมัน
ใช่ประมาณอย่างนั้นครับทำให้เราเนี่ยมีความอย่างน้อยเนี่ยคนขี่ใหม่เนี่ยก็สนุกเพลิดเพลินปลอดภัย
ครับ
แล้วก็สำหรับคนที่กลางๆเนี่ยที่ขี่มาแล้วเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาตัวเองไปให้เก่งมากขึ้น
ท่านผู้ชมครับอย่างงั้นเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนิดหนึ่งเพราะต้องลองดูว่า จะเจ๋งเหมือนที่เขาคุยไหมเพราะว่า จริงๆรายการเรชโชว์เนี่ยมันแตกต่างอย่างเวลาคุณบีม ศรัณยูเขาพาไปเที่ยวเนี่ยเขาพาไปเที่ยวถึงใจแต่คราวนี้เที่ยวอยู่ในห้องช่วงนี้หน้าฝนเดี๋ยวไปดูกันครับว่าการออกกำลังกายแบบที่ไม่ต้องออกไปผจญฝุ่นแล้วก็ safety ด้วยเทรนเนอร์กับจักรยานของคุณที่บ้านเนี่ยทำได้ยังไงราคาไม่แพงสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับผมมาในชุดเตรียมออกกำลังกายเต็มที่สู้ศึกพี่ถามนิดนึงตอนนี้หน้าจอหลักขึ้นมาเนี่ยอะไรคืออะไรบ้างเอาคร่าวๆ
ครับก็สำหรับเบื้องต้นเนี่ย 3D Cycling เนี่ยก็คือเป็นการจำลองการปั่น
อ๋อ
ทั่วๆไป เส้นทางมีเพื่อนเราตั้งคู่แข่งขันได้
ทั่วๆไป เป็นสามมิติ
ใช่ครับแล้วก็อันที่2ก็เป็น Real Course Video นะครับก็คือตัวเนี้ยตอนซื้อเครื่องเนี่ยจะแถมเบื้องต้นมาให้1สนาม
ก็คือ
ก็คือเป็นงานแข่งของฝรั่งเลยเราเหมือนได้กระทบไหล่กับฝรั่งเลยขี่ไปตามฝรั่งขี่เร็วก็แซงมันเลยขึ้นเขาลงเขาเข้าเส้นชัยไปพร้อมเขาด้วย
อืม อืม อ๋อไปแข่งกับเขาจริงๆอันนี้เดี๋ยวต้องเจอกันละ
ครับสนุกมากอันนี้แล้วก็
อ่า
Classic Multi Rider นี่ก็คือโปรแกรมของโค้ชละ ตัวเนี้ยจริงๆต่อได้ถึง8ตัวเลยนะขี่พร้อมกันได้8คันเลย
เอาก็มาเรียงกัน
ใช่
แล้วก็มาจอยกันอยู่ในจอ
ถูกต้องครับแล้วก็มีโค้ชคอยฝึกว่าวันนี้โอเคเราจะปั่นแบบไหนปั่นทางไกล
โอ้โห
Power Training ก็จะเป็นโปรแกรมฝึกซ้อมสำหรับคนที่ต้องการความก้าวหน้าหรือความเก่งนะครับเขาการันตีนะครับถ้าเกิดฝึกตามโปรแกรมนี้20 สัปดาห์ คุณจะพัฒนาจากที่เป็นอยู่เนี่ยประมาณ 50% เลย ถ้าเกิดไม่ดีจริงไม่พัฒนาคืนเครื่องได้เลย
ว้า ก็คือ
เป็นสแกนก็คือดูรอบขาหรือถ้าเป็นกอล์ฟเนี่ยก็คือดูเหมือนวงสวิง
ดูตัวเรา
นะเป็นการฝึกซ้อมวงสวิงของเราด้วย
ที่คุยตะกี้ป่ะที่
ใช่อันนี้ก็เป็น Real Course Video เหมือนกันก็เป็นอีกของบริษัทหนึ่ง นะครับก็คล้ายๆกับ
อืม
Real Course Video เป็น Erg Video นะครับก็ซื้อเพิ่ม
อืม อืม Real Course Video เนี่ย
ครับ
สมมติถ้าซื้อเสร็จปุ๊บแถมให้หนึ่งแล้วถ้าซื้อเพิ่ม
แผ่นละประมาณ 1,200 ก็อยู่ที่เส้นทางด้วยว่าเราจะเอาเส้นทางสักชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมง3ชั่วโมง
1,000 บาท
ใช่ครับ
ก็เท่ากับ DVD ธรรมดา
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราต้องขึ้น ลองเลยนะ
ครับโอเคเข้ามาที่ 3D Cycling เนี่ยก็คือจะมีเบื้องต้นเนี่ยจะมีสนามให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเริ่มจากใกล้สุดก่อนดีกว่านะครับ ใกล้สุดนี้ก็คือ269 เมตรไกลสุด361 กิโล
เอาใกล้สุดจากพี่ก่อนแล้วกัน
ใก ล้สุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูหน้าจอใกล้สุดนะครับ
กด
260
โอเคก็ลูปเส้นทางนะครับก็ตามนี้เลยก็สตาร์ทออกมาแล้วก็จะลงเขาเทรนเนอร์ก็จะปรับให้เราเนี่ยเหมือนฟรีขึ้นเราก็ต้องเล่นเกียร์ โอเคแล้วก็ตั้งคู่ต่อสู้ได้ถึงอีก7ตัว นะครับ7ตัว
แล้วเวลาสตาร์ทก็คือกดสตาร์ทเลยจากตรงนี้
โอเคก็เข้าโหมดสตาร์ทหรือจากที่ My Control ก็ได้ นะครับก็ บนจอเนี่ยก็จะโชว์แล้วโอเคตอนนี้เรา warm อยู่
ครับ
ความเร็วในการ warm นะครับก็ประมาณนี้ วัตต์ นะครับก็เป็นแรงที่เรากระทำต่อจักรยานเนี่ยอยู่100
อ๋อขึ้นมา 100 วัตต์ ครับ
วัตต์รอบขา70นะครับ ถ้ามี heart rate ก็ต่อมันก็จะขึ้นเลยว่าเราหัวใจเต้นอยู่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พร้อม
ก็เส้นทางเป็นแบบนี้นะครับก็สตาร์ท กด F1 นะครับปุ๊บ นับถอยหลัง
ก็เหมือนรถแข่งเลยนะ
ใช่ครับ
200 เมตรครับท่านผู้ชม
มุมมองก็จริงๆเปลี่ยนได้ด้วย มองจากด้านบนมองจากด้านหน้า หรือมองจากสายตาเราออกไปก็ได้ก็จะเห็น finish ละด้านหน้าใช่ไหมเพราะเส้นทางเราสั้น นี่ลงเขาอยู่ โอเค อันนี้คือเบื้องต้น
แค่นี้ที่แตกนะ
<laughs> เอาให้
แล้วมันมีสรุปไหมครับ
โอเคก็จะไปโชว์อยู่ ข้างนี้นะครับว่า speed เนี่ย พี่โยธินทำได้ max 47.3 นะครับเอเวอเรสก็ 42.5 ใช้วัตต์ไป max โอ้โห500 กว่านี่ เจ๋งมากนะครับ <laughs> แต่ว่าระยะ
200 200
200 เมตร ถ้าทำแบบนี้ได้สัก
ไม่
20 กิโลนี่เป็นแชมป์ตูร์เดอฟรองซ์เลย
เคยเฉลี่ยแล้วประมาณ100
<laughs> อ๋อโอเค แล้วก็นี่ก็เป็นรอบขา max โอเค
รอบขาเป็นไง
ก็อยู่ในมาตรฐานนะครับเอเวอเรสที่9 90 ถึง 100เนี่ยคือมาตรฐานมาก
แล้วตะกี้ที่บอกว่ามันกลับไปดูตรงนี้ได้ไหม แรงกดตะกี้ที่เราคุยกัน
ดูตรงนี้ครับ แต่มันจะเป็นเหมือน real time ครับ เราต้องดูในช่วงเวลานั้นแต่ตรงนี้ก็คือเป็นค่าสรุปนะครับว่า
อ๋อดูตอนช่วงนั้น
เราได้อยู่ประมาณนี้เอเวอเรสอยู่ 170 ครับ
ซึ่งถือว่า
น้อย
น้อย
ครับ
น้อยดีไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีต้องมากกว่านี้
<laughs> ใช่ต้องฝึกซ้อม
ต้องเท่าไหร่ครับ
นะครับ ก็ต้องอยู่ประมาณเอเวอเรสเนี่ยต้องอยู่ประมาณสัก200 กว่า real course video นะครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเนี่ยที่ในคอร์สนี้ก็คือ 39.1 กิโล นะครับ เส้นทางเนี่ยก็ ค่อนข้างจะสนุกมาก มีขึ้นเขาลงเขาระยะทาง โอ้มันมากครับ
1 นาทีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะดูอ่ะลองเลย
<laughs> เส้นทางนี้จริงๆเนี่ยจะปั่นจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับเพราะมีขึ้นครับ
แล้วเขารอเราไหมเขาไม่รอ
ก็แล้วแต่เราเขาก็แซงเราไปเรื่อยๆ โอเค คราวนี้พี่ปั่นเลยฮะแล้วจอจะ control ไปเลย สตาร์ทแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวภาพจะขึ้น
เขาต้องจะว่ามีคนเชียร์
ครับ
เอาทำไมเราปั่นถอยหลังอะครับ
กล้องเขาก็จะหมุนหน้าถอยหลังตอนเขาถ่ายมานะครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ เร็วพอสมควรเลยครับเนี่ย ความเร็วเนี่ยนะครับประมาณ 43พอดีมันตกจอไปนิดนึง นะครับ
ท่านผู้ชมครับคืออย่างที่บอกว่าเสมือนจริง
ครับ
ไม่ได้แข่งกับตัวเอง แข่งกับมัน
<laughs>
นะครับฝรั่งมันขี่เวเลส40
ครับ
ใช่ไหมฮะ40กว่าป่ะ
ใช่ประมาณ40
แล้วคนไทยเราเอเวอเรส35
ครับ
แก่ๆอย่างเงี้ย30
<laughs>
นะครับสนุกครับ มีอะไรบอกท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ ลองนะครับของเงี้ยต้องลองก็คือปัจจุบันเนี้ย มีร้านตัวแทนเราอยู่ประมาณเกือบ20ล้านที่มี Compute Trainer ตั้งแล้วก็ควบคู่กับระบบ Bike Fit เพราะนั้นก่อนซื้อเนี่ยเข้าไปลอง อย่างเต็มที่เลยแล้วก็ happy ก็ค่อยซื้อกลับบ้าน
ลองได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณตั้มครับกับน้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
สนใจเบอร์ข้างล่างครับถ้าติดต่อสนใจเทรนเนอร์ชุดนี้บอกจริงๆว่ามันคืออัจฉริยะ ช่วงต่อไปของรายการครับ